สวัสดีครับ แอมจากเพจของ MG by AMP-KIK นะครับผม แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้นะ แอมจะพามาให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ MG ZS นะครับผม จะเป็นรุ่นตัวก่อน Minor Change นะ ถามว่าทำไมเอ่อตอนนี้แอมถึงเอารุ่นนี้มาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ขายดีมาก มาให้ดูว่าคุ้มค่ายังไง เหมาะกับใคร แล้วก็มันดียังไงนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ รุ่นนี้นะครับที่จะเอามาโชว์นะ จะเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับผมจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับดูก่อน นี่เลยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะเป็นฮาโลเจนนะครับตัวนี้ ดูกระจังหน้านะครับผม กระจังหน้าขนาดใหญ่ตัวนี้นะฮะจะสามารถรับลมได้เยอะมากนะครับผมลดความร้อนตรงนี้ดีมากๆเลย นี่มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ เรียบร้อย หลายๆคนนะครับที่ชอบ เอส ยู วี นะสังเกตว่าในหลายยี่ห้อนะเขาจะต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ แผ่นกันหินดีดด้านหน้าครับกับด้านหลังเนี่ยของเรามีมาให้แล้ว ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมนี่นะฮะมี rack หลังคาให้แล้วด้วยนะครับ panoramic sunroof เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยนะว่าทำไมฉันจะต้องการราวหลังคากับไอตัว panoramic sunroof ตัวนี้เนาะอันนี้แอมขอพูดอธิบายอย่างนี้ครับ rack หลังคาตัวนี้มันไม่ใช่ชุดแต่งที่แต่งสวยๆนะครับ ตัวนี้มันยึดติดกับโลงหลังคารถไปเลยนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถติดพวกที่เป็นพวกกระเป๋าเก็บสัมภาระบนหลังคาเนี่ยเพิ่มเติมได้นะครับเผื่อบางเวลาเราอยากจะไป adventure อย่างเงี้ยไปออกค่ายออกแคมป์อย่างเงี้ยครับเราก็เอาของ turn หลังคารถเนี่ยสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึง panoramic sunroof เนี่ยนอกจากทำให้ห้องโดยสารมันโปร่งแล้วเนี่ยครับถามว่ามีมีเปิดไว้ทำอะไรลองนึกภาพตามนะ เพื่อนๆพาแฟนไปเที่ยวแล้วไปจอดบนดอยสวยๆจอดปุ๊บเราสามารถเปิดกระจกออกแฟนสามารถลุกขึ้นมาถ่ายรูปวิวสวยๆหรือถ่ายตัวเรากับเซลฟี่รถโดยที่ไม่ต้องลงไปจากรถอ่ะ เออสำหรับคนที่สูบบุหรี่นะครับอาอาจจะเปิด panoramic นะครับแล้วพ่นลมออกไปได้โดยที่จะไม่ทำให้ตัวรถนะครับมีกลิ่นบุหรี่ติดในห้องโดยสารด้วยก็ได้นะครับดังนั้นประโยชน์มันมีเยอะแยะครับผมดังนั้นลองเลือกใช้ดูเนาะว่าเพื่อนๆเหมาะกับรถแบบไหนนะครับผมนี่ ที่เติมน้ำมันอยู่ฝั่งขวานะครับผมที่เห็นตรงนี้คือเดิมๆหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมนั่งให้ดู นี่เดิมๆเลยนะ อ่า ไม่ต้องแต่งชุดแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมบอกเลยแบบลูกค้าหลายๆคนเนี่ยแบบอยากติดชุดแต่งนู่นนี่นั่นนี่ไม่ต้องเลยนะมีเหมือนมีชุดแต่งให้หมดแล้วนะครับ ดังนั้นจะประหยัดงบได้เยอะเลย ไม่ต้องแต่งก็สวยครับผม โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลย เอาละครับเรามาอยู่ข้างในรถนะฮะทีนี้เรามาดูกันอย่างแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือห้องโดยสารตัวนี้นะครับจะเป็น two-tone นะแหมเพื่อนๆเห็นไหม สีน้ำตาลนะครับ matching กับสีดำนะครับแล้วก็มีการตัดตัด trim ด้วยสี satin chrome นะครับตัวนี้สวยมากๆเลย อ่าเป็นวัสดุที่เป็นเย็บจริงนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ อ่า สวยเลย ทีนี้นะครับ ความคุ้มค่าของตัวนี้นะครับผม ก็คือแน่นอนล่ะ ตัวเนี้ยส่วนลดเยอะกว่า <laughs> แต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่ามันคุ้มยังไงนะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อปราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคาแค่นี้ได้ เอส ยู วี แล้วที่สำคัญออปชั่น เรามาดูเริ่มจากพวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นก้านทรงตัดด้านท้ายนะครับ จะเป็นเหมือนกับพวกรถแข่งเลยนะครับ จะมีปุ่ม multifunction ให้ครบเลยนะครับ ทางขวานี้นะครับ ก็คือจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ควบคุมที่หน้าจอตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะฮะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ้ยปุ่มคำสั่งเสียงเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร เห็นไหมฮะ คือปกติเนี่ยเราจะมีระบบที่ใช้คำสั่งเสียงว่า Hello เอ็ม จี นะครับ แล้วตัวรถเนี่ยเขาก็จะทำตามที่เราบอกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดซันรูฟนะครับ เปิดกระจก เปลี่ยนวิทยุ เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบใช้คำสั่งเสียงในการเรียกเขาเนาะ กดปุ่มนี้ได้นะครับ กดปุ๊บพูดสั่งเขาได้เลยนะครับผม อันนี้ง่ายมาก ทีนี้ตัวดูตรงนี้ได้เลยครับ นี่ มีจอทัชสกรีนให้นะครับ ขนาดใหญ่ตรงนี้เลย ใช้งานง่าย มองเห็นง่ายชัดเจน มีปุ่มควบคุมตรงนี้นะครับ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับ ที่สำคัญสังเกตตรงนี้ไหมครับ อ่า จะมีลายให้ด้วยนะ สวยๆเลย สปอร์ตมากนะครับ ถัดลงมานิดนึงนะครับ จะเป็นควบคุมแอร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิแอร์นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีโหมดให้เลือกได้เลยนะครับ สังเกตนะ หลายๆแบรนด์นะครับ เขาจะใช้ปุ่มเดียวในการเปลี่ยนโหมดนะครับ กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ของเราใส่ใจกว่า ของเราสังเกตไหม เพื่อนๆอยากจะไปโหมดไหน กดได้เลยทีเดียว อยากเป่าหน้ากดเป่าหน้า อยากกระโดดมาเป่าเท้าอย่างเดียว กดเป่าเท้าอย่างเดียวได้เลย นอกนั้นครบครับ มีไล่ฝ้าหน้านะครับ มี air condition นะครับ เลือกเปิดหรือปิดแอร์ก็ได้เนาะ สมมุติว่าเราขับรถอยู่เฮ้ยอากาศมันก็เย็นดีอยู่แล้วเนาะ เราปิดแอร์ได้เลยนะครับ เปิดแต่พัดลมก็ได้นะฮะตัวนี้ ส่วนโหมดนี้จะเป็นโหมดกลิ่นในไม่ออกกลิ่นนอกไม่เข้านะครับผมก็คือโหมดปกตินั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเราขับรถอยู่แล้วเกิดกลิ่นในห้องโดยสาร <laughs> ไม่ว่าจะกลิ่นอะไรก็แล้วแต่เราต้องการจะไล่ออกนะ เรากดปุ่มนี้นะครับ ปิดซะนะ มันก็จะไล่กลิ่นนะครับ จากด้านหน้ารถเนี่ยไปถึงหลังรถ ทำให้เราขับขี่โดย โดยไม่ไม่เสียอรรถรสนะเนาะ <laughs> ทีนี้เรามาดูที่เกียร์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์สี่ speed นะครับ บางคนอาจจะร้องแบบ เอ้ย มันจะดีไหมเนาะ อันนี้ผมแนะนำเลยนะว่ามาให้ลองดูก่อนนะครับ การใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเราไม่ได้ขับ เอส ยู วี จะไปแข่งกับใครนึกออกไหมครับ แต่คันนี้จากจอดนิ่งๆ รถติดนะครับ แล้วออกตัวไปเนี่ยไม่ขี้เหร่เลย ผมบอกเลยว่าใช้งานได้สบายๆ ตรงนี้จะมีพอร์ต ยู เอส บี ให้สองช่องด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครรู้สึกมันชาร์จช้าไปนี่ เรามีช่อง สิบสอง โวลต์นะครับ นี่เลย สามารถต่ออะแดปเตอร์เพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้จะทำให้ชาร์จมือถือได้เร็วขึ้นเนาะ หรือว่าเอาไว้ต่อพวกกล้องบันทึกภาพหน้ารถก็ได้นะครับ มีทั้งสองพอร์ตให้เลือกเลย เพื่อนๆหลายคนอาจจะกังวลนิดนึง เพราะว่าได้ยินว่าเฮ้ย เอ็ม จี เนี่ยไฟเลี้ยวเนี่ยมันอยู่ซ้ายมือ นะครับ ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะอยู่ขวามือ จะจะทำให้มีปัญหาในการใช้ไหมบอกเลยว่า คุณขับรถคันนี้ไม่เกิน สองสาม ครั้งอะปรับตัวได้แล้ว ทีนี้ดูด้านบนมาครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ปรับ Panoramic Sunroof นะครับผมด้วยมือนะครับ บางคนบอกสั่งเปิดที่มันเปิดสุด เราไม่อยากเปิดสุดเงี้ยทำไง เราบิดได้เป็น step เห็นไหมฮะ จะมีจุดๆอยู่ เป็น step บิดทีละ step ก็ได้เลย หรือถ้าเกิดอยากเปิดเยอะๆปรืดไปได้เลยนะครับข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเมื่อเราขับรถ เราต้องการที่จะเปิดเนี่ย เราไม่ต้องมานั่งเอามือกดค้างนึกออกไหมฮะ อันนี้ไม่ต้องครับหนึ่งมันจะมี step หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย เราต้องการสมมติเปิดกลางๆเราบิดมาที่กลางๆได้เลย สัมผัสเราจะรู้นะครับเขาจะมีล็อกอยู่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเปิดม่านนะฮะ ปุ่มเป็นการเปิดปิดม่านไฟฟ้าตรงนี้นะครับ เป็นม่านกันแดดไฟฟ้า อ่า ส่วนปุ่มตรงนี้ก็ครบครับผมก็คือจะมีไฟส่องอ่าไฟอ่านแผนที่เนาะ ซ้ายขวานะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไฟที่เอาไว้ส่องตอนเราเปิดประตูนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเก็บแว่นตานะครับผม ตรงนี้จะบุแบบกำมะหยี่กันรอยให้ด้วยนะครับผม ถัดมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะจะเป็นตัวปรับกระจกนะครับ ปรับไฟฟ้า หมุนไปทางขวานะครับ แล้วก็โยกปรับได้เลยนะครับ เป็นเหมือนจอยสติ๊กได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะพับลงนะครับ เราก็ดึงลง ส่วนตรงนี้นะจะเป็นการปรับระดับของไฟคู่หน้านะครับผม คือระดับเนี่ยมันจะเป็นการยกสูงต่ำได้นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่ายกสูงต่ำคืออะไร บางทีเราเราขับต่างจังหวัดใช่ไหมครับ เราต้องการที่จะให้ไฟปกติมันยกสูงขึ้นนิดนึง เพราะว่าข้างหน้ามันค่อนข้างโล่งอย่างเงี้ย เราจะได้เห็นวัตถุต่างๆ หรือว่าอ่าสัตว์ตัวอะไรที่วิ่งผ่านหน้ารถเงี้ย เราจะได้เห็นก่อน จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะ อ่าเราก็ปรับระดับได้ถึงสามระดับตรงนี้นะครับ ใส่ใจใส่ใจมากๆตรงนี้นะ เราลองมาดูห้องโดยสารด้านหลังมั่ง นี่ สวยๆนะฮะ เป็นสี two-tone เลยนะครับผม แล้วก็ผมจะบอกว่า headroom สูงมากอะ่ะ คือผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะ ดูดิ ปกติถ้าเป็นรถที่ผมเคยนั่งหรือใช้อยู่เงี้ย มันจะ headroom แค่เหลือแค่สองประมาณ สอง นิ้วอะไม่ถึงคืบเลย ตัวเนี้ยห่างเกือบคืบอะดังนั้นเวลาเรานั่งนะครับ เราจะแบบโปร่งมาก แล้วก็มีความสบายมากๆเลยนะครับ ต่อให้คนตัวสูงตัวใหญ่ก็นั่งได้หมด เอาละครับ ทีนี้รถคันนี้นะครับจะเหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ต้องการซื้อรถเป็นคันแรกนะครับ เป็นรถครอบครัว มีเจ้าตัวเล็กแล้วเนาะ หรือว่าคนที่ต้องการที่จะทำธุรกิจต่างๆนะครับ ที่ต้องการใช้พื้นที่รถขนาดค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับผม ซึ่งตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่แต่ก็ไม่ไม่ได้ใหญ่เกินไปทำให้มีความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ มีประโยชน์ในการใช้งานเยอะ ยังไงอย่าลืมนะครับผม ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถมาทดลองขับกับแอมก่อนนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สำหรับโปรโมชั่น เอ็ม จี นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ได้ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากทดลองขับรถนะคะ มาที่โชว์รูม เอ็ม จี รุ่งเจริญสาขาลาดกระบังได้เลยค่ะ หรือติดต่อเบอร์กิ๊กนะคะ ใต้นี้หรือเบอร์พี่แอมข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.